ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4และ3นะคะเพื่อนๆ ต่อเติมได้ แถวอุดรต่อเติมบ้านปูกระเบื้องนี่ละจ้า รื้อใหม่ทำใหม่ก็ได้ค่ะ ปูใหม่ก็ได้จ้านะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เอาหาตัวไส้เอาเด้อจ้า เลขวิ่งเลขวิ่งมือวันที่1 เมษายนนี่ล่ะ67นะคะ แถวอุดรต่อเติมบ้านปูกระเบื้องนี่ละจ้า รื้อใหม่ทำใหม่ก็ได้ค่ะ ปูใหม่ก็ได้จ้านะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นี่ หมดห้อง แต่ว่า3ห้องกับคน ถ้ากินอาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะซอยจุเอยลาบ ขมๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอน YouTube นะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปพุ่นละจ้า บ่ได้เฮ็ดงานพุ่นละค่อยเสียนถ่ายท่า นี่ปูได้แค่นี้ค่ะมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปนะคะมื้อนี้เพิ่งจะมาถ่ายคลิปลงนะคะปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะนี่ได้แค่นี้ค่ะสีอยู่ต่อกับสีขาวหมดแล้วจ้ะข้างบน ห้องนั่นกำลังฉาบอยู่ ฉาบแล้วก็สิลงกระเบื้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะโอน ชีวิต งานก่อสร้างเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อยังค่อยได้ปูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ฝากกดติดตาม ช่องช่อผ้าแซ่บนัวได้เด้อพี่น้องยังค่อยได้ปูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ฝากกดติดตาม ช่องช่อผ้าแซ่บนัวได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ลงนี่ก่อนเพราะเมื่อวานนี้ฉาบเสร็จห้องนี้ก็เลยลงปูมื้อนี้นะคะเนาะหาแนวหาหยังแล้วก็ปูเลย นะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เอาลายนี่เนาะเพิ่นก็เอาลาย ช่อพาแซ่บนัวนะคะ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนเด้อค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน มื้ออื่นก็คงสิเสร็จก็สิมื้อฮื้อก็สิได้ขึ้นข้างบนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากระเบื้องห้องใหญ่เติบ นะคะเนาะนี่ก็แผงสีอยู่ต่อกับสีขาวหมดแล้วจ้ะข้างบน ห้องนั่นกำลังฉาบอยู่ ฉาบแล้วก็สิลงกระเบื้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะผู้ชม เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะกดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนี่ หมดห้อง แต่ว่าสามห้องก็คนละนี่ก็คาเฮ็ดงานอยู่เนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าก็ใกล้สิสงกรานต์แล้ว เดือนหน้าก็สงกรานต์พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่นี่หมดห้อง แต่ว่าสามห้องก็คนมากๆ จ้า นะคะ พี่น้อง นี่จะปูได้แค่นี้แหละพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็คาปูกระเบื้องอยู่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็เลยมาเซาเมื่อยก็รอนะคะ เพื่อนๆ ต่อเติมได้ ถ้ากินอาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุ๊เอย ลาบขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนถ่ายลงคลิปเนี่ย ได้คลิปหนึ่งนี่ละมื้อนี้พี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไปทำให้ได้อยู่แถวอุดรนะคะ อยู่แถวอุดรธานีเฮานี่แหละเนาะ ผู้ชม เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมาก นี่ปูได้แค่นี้ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปนะคะ มื้อนี้เพิ่งจะมาถ่ายคลิปลงนะคะ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ นี่ได้แค่นี้ค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 และ 3 ถ้ากินอาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุ๊เอย ลาบขมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนถ่ายลงคลิปเนี่ย ได้คลิปหนึ่งนี่ละมื้อนี้พี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 และ 3 เนาะ ถ้าเฮ็ดคลิปไปนำพี่น้อง คนแรงงาน คนเฮ็ดก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องดิ้นรน ค่ะ ด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ นี่เนาะ โอ้ เบิดมื้อมื้อนี้ 4 โมงกว่านะคะ จนหาลายหาเอา หาตัวใส่เอาเด้อจ้า เลขวิ่ง เลขวิ่งมื้อวันที่ 1 เมษานี่ล่ะ 67 นะคะ สุขภาพแข็งแรง มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไป ทำให้ได้อยู่แถวอุดรนะคะ อยู่แถวอุดรธานีเฮานี่แหละเนาะ นี่ปูได้แค่นี้ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปนะคะมื้อนี้เพิ่งจะมาถ่ายคลิปลงนะคะปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะนี่ได้แค่นี้ค่ะโอน ชีวิต งานก่อสร้างเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อโอน ชีวิต งานก่อสร้างเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อเพราะว่ามื้อนี้ไอ้ลงนี่ก่อนเพราะเมื่อวานนี้ฉาบเสร็จห้องนี้ก็เลยลงปูมื้อนี้นะคะเนาะหาแนวหาหยังแล้วก็ปูเลย ยังค่อยได้ปูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ฝากกดติดตาม ช่องช่อผ้าแซ่บนัวได้เด้อพี่น้องแถวอุดรต่อเติมบ้านปูกระเบื้องนี่ละจ้า รื้อใหม่ทำใหม่ก็ได้ค่ะปูใหม่ก็ได้จ้านะคะใครสนใจก็ติดต่อได้3นะจ๊ะ4กับ3ติดไว้เด้อพี่น้อง ทุกๆคนชาว ค่ะด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะคะ นี่เนาะ โอ้เบิดมือมื้อนี้4 โมงกว่านะคะจนหาไล่หาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครึ้มๆนะคะครึ้มๆนิดนึง สวัสดีนะคะมื้อนี้กับปูกระเบื้องแล้วพี่น้อง ปูกระเบื้องได้สองด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะคะ นี่เนาะ ปูเบิดมือมื้อนี้4 โมงกว่านะคะจนหาไล่หาเด้อน้องใหม่ค่ะ ทั้งเฮ็ดงานไปนำเอาชูอย่างจ้ะทั้งเฮ็ดคลิปไปนำมื้ออื่นก็คงสิเสร็จก็สิมื้อฮื้อก็สิได้ขึ้นข้างบนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากระเบื้องห้องใหญ่เติบ นะคะเนาะนี่ก็แผง YouTube นะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปพุ่นละจ้า บ่ได้เฮ็ดงานพุ่นละค่อยเสียนถ่ายทา YouTube นะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปพุ่นละจ้า บ่ได้เฮ็ดงานพุ่นละค่อยเสียนถ่ายทานี่ หมดห้อง แต่ว่า3ห้องก็คนละ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีและสารับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารัก ขอบคุณมากๆเลย
แกได้ปะ
มื้ออื่นก็สิได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไป ทำให้ได้อยู่แถวอุดรนะคะ อยู่แถวอุดรธานีเฮานี่แหละเนาะ สวัสดีนะคะ เอาเลขวิ่งไปนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ เลขวิ่งคือเก่า 3 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อช่อพาแซ่บนัวนะคะ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 ทุกคนทุกคนเด้อค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนมากจ้า นะคะพี่น้อง นี่ได้ปูได้แค่นี้แหละพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็คาปูกระเบื้องอยู่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็เลยมาเซาเมื่อยก็รอ สุขภาพแข็งแรง มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป สีอยู่แต่ว่าก็สีขาวหมดแล้วจ้ะ ข้างบน ห้องนั่นกำลังฉาบอยู่ ฉาบแล้วก็สิลงกระเบื้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มากๆ จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มืดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่า